ถ้าพิมพ์เนี่ยพี่ว่าตอนตอนคีย์ข้อมูล report เนี่ยอยากจะได้ให้ว่ามันมีเอ่อ มีคุณภาพหน่อย นะคะว่าประเด็นการติดคืออะไรเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ ผลที่กระทบ มีอะไรปัจจัยอะไรที่คุณอยากจะเลิกมีอะไรบ้าง นะคะปัจจัยที่คุณอยากจะเลิกนี่เป็นอะไรมีอะไรที่ทำให้คุณอยากเลิก เห็นไหมคะแล้วคุณคิดว่าคุณจะวางแผนในการเลิกยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือการให้ความช่วยเหลือเขาเพราะฉะนั้นในเชิงคุณภาพนี่อยากจะให้ เขียน เขียนออกมาด้วยอ่ะ เชื่อว่าพวกน้องทำนะใช่ไหมคิดข้อดีข้อเสียจุดอ่อนจุดเสียอะไรเงี้ยเพราะงั้นแต่ว่าเวลา report เนี่ย น้อยมาก เชื่อไหมในการ query เดี๋ยวจะให้ดูว่าผลของการ query วิเคราะห์ข้อมูลสามร้อยสามสิบเอ็ดสายเนี่ย ที่โทรเข้ามาเนี่ย Data มันบอกไม่ไม่ไม่ระบุเนี่ยเยอะมากเลย เราจะเช็คเลยว่าปัจจัยกระตุ้นมีอะไรบ้างล่ะที่ทำให้เขาเลิกแล้วกลับมาเสพใหม่เอ๊ะกลับมากลับมาเล่นใหม่ เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องดูดูว่าตอนนี้คุณคุณเคยพยายามเลิกไปแล้วแล้ววิธีการยังไงแล้วครั้งนี้เนี่ยอยากจะเลิกเนี่ย แล้วให้คำปรึกษาไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าจะต้อง ใช่ไหมคะเป็นเคสที่เป็นเคสมองว่าเสี่ยงอะไรเงี้ยก็ต้องมีการ follow up แม้เรื่องของความแบบมีความรู้สึกว่าถ้า follow up ได้เป็นสิ่งที่ดีนะ หรือว่าให้เขาโทรกลับมาแล้วก็เพื่อนส่งส่งต่อกับกับเพื่อนๆว่าเป็นเคสนี้เขาเลิกคนใหม่ที่จะรับสายอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะจดหมายเลขเบอร์ที่ที่เขาโทรมาด้วยก็ได้ใส่เข้าไปใน report นั้นเพราะฉะนั้นทำทำให้ counselor คนต่อมาที่ที่ไม่ใช่คนเดิมเนี่ยเขาก็จะได้รู้ว่าอ๋อเห็นไหมคะมีประเด็นอย่างนี้อย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ตายแล้วสิบเอ็ดโมงแล้วเหรอ พูดไปพูดมาอันนี้ก็คือนะคะเดี๋ยว เอ่อ เรื่องของ เรื่องของพัฒนาสายสายด่วนอันนี้ก็พูดไปแล้วนะว่าระบบเป็นยังไงนะคะแล้วก็คุณภาพ ประเด็นที่เพิ่มเอ่อพูดพูดไปแล้วเรื่องการพนันนะคะแล้วก็ เรื่องท้องไม่พร้อม เรื่อง โอ เอส ซี ซี โอ เอส ซี ซี Application นี่เดี๋ยวเดี๋ยวคนที่ผ่านการอบรมนะคะเขาก็จะไปอบรมพวกน้องๆไปไปสอนน้องๆอีกทีหนึ่งว่าตอนนี้มันมีเรื่อง โอ เอส ซี ซี รู้จัก โอ เอส ซี ซี ไหม One Stop Crisis Center นะคะ โอ เอส ซี ซี นี่ โอ เอส ซี ซี ศูนย์ช่วยเหลือสังคมเนี่ยเป็นนโยบายรัฐบาล ให้กรมสุขภาพจิตเนี่ยเป็น frontline หนึ่งในการรับแจ้งเหตุผ่านมาทางหนึ่งสามสองสามนะคะผ่านมาทางหนึ่งสามสองสามเพราะฉะนั้นน้องที่รับแจ้งเหตุมีอยู่สี่เรื่องหนึ่งเรื่องท้องไม่พร้อม เคสโทรเข้ามาตอนนี้หนูท้องเขาจะดูว่าใช่ไหมคะท้องไม่พร้อมใช่ไหมใช่ไหมคะสองเรื่องความรุนแรงสามีตบตีทำร้ายไม่รู้เครียดยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเป็น frontline หนึ่งเนี่ย ต้องเราต้องมีการเดี๋ยวจะมีแบบฟอร์มแล้วก็จะให้ทุกคนได้บันทึกอันนี้เป็น frontline หนึ่งนะคะท้องไม่พร้อมความรุนแรงในครอบครัวเด็กสตรีผู้สูงอายุผู้พิการและอีกอันหนึ่งคือค้ามนุษย์ มีการอาจจะน้อยเคสที่จะโทรเข้าหนึ่งสามสองสามนะว่าดิฉันถูกขายตัวเอาเอาตัวมาขาย <laughs> พามาขายตัวที่นี่ที่อะไรอย่างเงี้ยค้ามนุษย์ใช่ไหมคะ ก็ให้ช่วงแจ้งเหตุว่าตอนนี้ฉันอยู่ที่ในซ่องไหนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นไปได้นะค้ามนุษย์ใช่ไหมสามอีกอันหนึ่งก็คือแรงงานเด็กการค้าแรงงานเด็กอาจจะมีเพื่อนบ้านโทรเข้ามาหนึ่งสามสองสามก็ได้ว่า เห็นไหมคะมีเด็กถูกค้าแรงงานอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย counselor หนึ่งสามสองสามต้องบันทึกแล้วก็ให้คนที่รับผิดชอบคีย์จะมีในแต่ละโรงพยาบาลจะมีระบุชื่อคนรับผิดชอบคีย์เอาไปคีย์ข้อมูลเข้าไปในแอปพลิเคชัน โอ เอส ซี ซี แอปพลิเคชัน เพราะอันนี้อันนี้เราติวคนที่เป็นตัวหลักละแล้วก็น้องคนที่เป็นตัวหลักก็จะไปถ่ายทอดให้กับพวกเราอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้อันนี้เป็นนโยบายที่กรมสุขภาพจิตต้องทำตามนโยบาย ในเรื่องของ พัฒนาคุณภาพศักยภาพของเราเนี่ยปีหน้าเองเนี่ยก็จะมีการให้งบประมาณไปในเชิงที่ เพิ่มพูนความรู้ refresh พวกเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้งบตัวนี้ นะคะน้องอาจจะต้องไป อบรมในโรงพยาบาลน้อง เรื่องเรื่อง gambling เนี่ยเรื่องการพนัน เพราะฉะนั้นถามว่าพวกเราปีห้าเจ็ดปีห้าเจ็ดเดี๋ยวเราจะโอนเงินไปให้ทุกหน่วยนะคะตามพวงนะคะแล้วพวงไหนพวงไหนที่ไม่ได้ดูดูดู Area Health Board อะ โรงพยาบาลที่โรงพยาบาลที่ดู Area Health Board นะคะเราก็จะโอนเงินไปให้สิบสอง สิบสองแห่งนะคะซึ่งสิบสองแห่งเนี่ยถ้าแห่งไหนไม่เดี๋ยวเดี๋ยวกัลยาทำให้นะคะก็ทั้งสิบสองแห่งเนี่ย ก็ได้งบประมาณส่วนหนึ่งในการพัฒนาพี่ก็คิดว่าถ้า ถ้าคุณหมอทวีสินไม่โอนเงินมาให้เพิ่มอีก <laughs> กับโรงพยาบาลต่างๆนะคะเราก็จะใช้งบตัวนี้เป็นงบพัฒนาศักยภาพ ที่เป็นงบ ยู ซี งบของสปสชในยี่สิบสองล้านจำได้ไหมที่พี่อธิบายไปแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการไป refresh ก้อนหนึ่ง ให้กับพวกโรงพยาบาลต่างๆน้องก็อบรมเรื่องการพนันให้กับเขาแล้วกัน อบรมเรื่องการพนันด้วยอบรมท้องไม่พร้อมด้วยอบรม โอ เอส ซี ซี อะไรต่างๆด้วยก็ได้นะคะอันนี้เป็นเงินก้อนหนึ่งที่จะแจกให้พี่จะส่งโอนไปให้อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ Area Health Board เอ่อเรื่องของการขยายคู่สาย เนื่องจากว่า สายหนึ่งสามสองสามเนี่ยค่ะน้องขา สายหนึ่งสามสองสามเนี่ยเป็นเป็นอะไรอ่ะคือมีแค่สามสิบเอ็ดคู่สายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราก็เลยนำร่องสี่ภาคภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานก็จะนำร่องว่า ให้มีการเพิ่มคู่สายในโรงพยาบาลรพสรพท สมมุติว่าเราไปจีบโรงพยาบาลโรงพยาบาลอะไรราชบุรี โรงพยาบาลราชบุรีเนี่ยกลุ่มงานสุขภาพจิตและจิตเวชเขามีการให้บริการทางฮอตไลน์อยู่แล้ว เลขหกตัวเราก็จะไปจีบเขาแล้วก็เอาเลขหกตัวมากรุ๊ปเป็นหนึ่งสามสองสามมาโทรไปที่กัลยากัลยาไม่ติดใช่ไหมติดสายสายไม่สายไม่ว่างสายก็จะวิ่งไปราชบุรี เข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นแบบนี้นี่ถ้าเกิดทำได้ทั้งสิบสองพวงนี้นโยบายท่านวชิระนะคะ ถ้าทำได้ทั้งสิบสองพวงจะแจ๋วมากมันก็จะเพิ่มอีกสิบสองคู่สายแต่ว่าเงินเรามีจำนวนจำกัดเราก็เลยทำแค่สี่ สี่ภาคในสี่ภาคเนี้ยก็อย่างที่ภาคใต้เนี่ยสงขลาเนี่ย ในในสามจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยมีหลายโรงพยาบาลชุมชนมากเลยที่เขาทำฮอตไลน์เมื่อเราสามารถไปจีบเขาแล้วจะมีงบประมาณส่งไปให้ เห็นไหมฮะแล้วงบประมาณเอาไปให้แล้วก็ให้ ที โอ ที เป็นคนดำเนินการ ที โอ ที ก็จะดำเนินการอ่าซึ่ง ไปไปไปทำกรุ๊ปเป็นเลขหกตัวเอาไปหนึ่งเอากรุ๊ปเลขหกตัวมาเป็นหนึ่งสามสองสาม ก็จะเพิ่มคู่สายอันนี้อันนี้ก็เป็นไอเดียของปีห้าเจ็ดนี้นะคะอันนี้เป็นแผนงาน นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้น้องขาเวลา เวลาน้องทำงานเนี่ย สถิติของที่เราทำเนี่ยมันจะมีทั้งจำนวนสายเรียกเข้ามา นี่เห็นไหมต่อเดือนเนี่ยเป็นหมื่นนะ แต่รับจริงเนี่ยเป็นพัน จำนวนสายที่สายที่ได้รับ counselor เห็นไหม รับจริงแค่เป็นพัน อันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้เลยสายแบ็คลิสต์ปาไปเท่าไหร่ แบ็คลิสต์สาย sex phone เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มี agent นี่ตายเลย เห็นไหมคะอันนี้คือเรายังช่วยได้ว่าเออมีมีมี agent ช่วยกรองมีแบ็คลิสต์มีระบบแบ็คลิสต์ไอสายพวกนี้จะได้ไม่ต้องมารบกวนเราเห็นไหมคะ จำนวนสายที่พนักงานรับสาย เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็นะคะเนี่ยอันนี้ เอ่ออันนี้เป็นยอดละเห็นไหมคะแต่ละเดือนเนี่ย นะแต่ละเดือน รับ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 บริการจริงๆประมาณ สามพัน กว่าต่อเดือนนะคะ ต่อเดือน นี่ต้องต้องดูนะคะว่าเนี่ยเห็นไหมคะ รวมแล้วเนี่ยสามหมื่นกว่า นะทั้งทั้งทั้งแปดเดือนนะคะก็ประมาณ สามพันหกร้อย ถัวเฉลี่ยประมาณ สามพันหกร้อย สายที่ counselor ให้บริการจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปนั่งทบทวนดูนะคะว่าโรงพยาบาลเล็กๆโรงพยาบาลเล็กๆสายเข้าน้อยมาก สายไปกระหน่ำที่ศรีธัญญา สายไปกระหน่ำที่ราชานุกูลสวนปรุงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการปรับละ แล้วทำไงปรับ area พื้นที่ละเพื่อที่จะไม่ให้สายไปกระหน่ำที่ศรีธัญญา เห็นไหมคะมันจะได้สายจะได้กระจายเพราะฉะนั้นตัวเลขพวกนี้เอามาวิเคราะห์ได้หมดเลยจะได้มาวิเคราะห์ เมื่อสายศรีธัญญาก็ ตึมแต่โรงพยาบาลเล็กๆเนี่ยค่ะจิตเวชเพิ่งต่อเดือนเนี่ยใช่ไหมคะเขาเขามีแค่นี้เนี่ยนะคะ นะคะมีแค่สองร้อยหก มีแค่สามร้อยกว่าอะไรเงี้ยนี้ ไหมคะอันนี้กี่เดือนเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นน้อยมากเลยทำให้ตัวเลขตรงนี้ต้องมาพิจารณาเหมือนกันว่าเอ๊ะอย่างโรงพยาบาลเลยโรงพยาบาลจิตเวชเลยโรงพยาบาลนครพนมโรงพยาบาลอะไรเล็กๆเนี่ยจำเป็นต้องมีฮอตไลน์ไหม หรือจะกรุ๊ปสายตรงนี้ area พื้นที่นี้ให้กับโรงพยาบาล พระศรีมหาโพธิ์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะหรือโรงพยาบาลขอนแก่นไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่อยากให้น้องรับรู้ไว้เหมือนกันว่า เห็นไหมสายมันเข้ามาแล้วมันเขาก็ได้เงินค่าตอบแทนสี่ร้อยยี่สิบบาทต่อเวร แล้วคนรับวันหนึ่งมีแค่เคสเดียว การคุ้มทุนไหม ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องที่เราต้องมาพิจารณาเหมือนกัน นะคะ สาม สามร้อยสามสิบเอ็ดรายอันนี้ก็นะคะ อันนี้อยากให้รู้ไว้ทั่วๆไปว่าชายหญิงเท่าไหร่ โทรมาเพื่อปรึกษาปัญหาการพนันสามร้อยสามสิบเอ็ดรายเนี่ย ปรึกษาของตัวเองห้าสิบแปด เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวเองอยากเลิกตัวเองติดการพนัน นะคะแล้วก็คนใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นสามีติดลูกติดพ่อแม่ติดแม่ติดอะไรเงี้ยนะคะเยอะแยะไปหมดเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นใน item ใน item ที่เพิ่มไปว่าติ๊กว่าเป็นปัญหาการพนันปั๊บมันจะมี item ย่อยนะคะน้อง ว่าพนันบอลหวยลอตเตอรี่ไพ่ไฮโลอันนี้เป็น item ย่อยมันจะได้ช่วยเราได้แล้วว่าอ๋อเคสนี้เป็นประเด็นปัญหาอะไรการพนันอะไรใช่ไหมพนันไก่พนันม้าพนันออนไลน์เพราะฉะนั้นอันนี้คือ item ย่อยใน ในในแอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ นะคะพนันบอล นะคะ แต่ในเนี้ยใน query นี่เห็นไหมว่า ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ได้ระบุไง เราเลยแก้ปัญหาว่าให้มี item ย่อยไปก็จะได้รู้ว่าอ๋อประชาชนติดติดหวยติดเบอร์ติดม้าติดติดพนันบอลเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยแก้แก้ปัญหาไปนะคะเห็นไหมไม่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 ได้ระบุเนี่ยนะคะ หวยลอตเตอรี่ยังมาอันดับหนึ่งอยู่ ปัญหาผลกระทบ เครียดวิตกกังวลมากอยากเลิกเนี่ยแล้วก็เครียดนะคะมาอันดับหนึ่งเลยมีหนี้สินครอบครัวมีปัญหาครอบครัวทะเลาะกันหย่าร้างกันอะไรต่างๆเหล่านี้ใช่ไหมคะปัญหาความรัก แฟนติดกันแฟนติดก็เลยเลิก แฟนติดการพนันอะไรอย่างเงี้ยนะก็โทรมาเนี่ยเลยแฟนขอเลิก ว่าผมติดพนันบอลผู้หญิงก็เลยไม่ยักไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยนะคะปัญหาฆ่าตัวตายเห็นไหมฮะสามร้อยสามสิบเอ็ดแต่มีสิบรายนี่ไม่ใช่ย่อยเลยนะ ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ย่อยๆเลยเพราะฉะนั้นไอ้สิบรายนี่จะเป็นยังไงเนี่ยต้องตามต้อง follow up เลย มีอยู่ที่ไหนอย่างไรต้องขอเบอร์เขากลับ ขออนุญาตขอขอติดต่อนี่เราจะ follow up ยังไงเดี๋ยวจะบอกอะไรวะเดี๋ยวนะใช่ไหมเราก็ต้องมีการสื่อเขาเข้าใจนะว่าตอนนี้คุณเสียใจคุณรู้สึกท้อแท้ถึงขนาดไม่มีชีวิตไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ดิฉันรู้สึกห่วงใยคุณมากเลยนะคะขออนุญาตที่จะมีการติดตาม อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อเพื่ออะไรเงี้ยนะคะว่าเป็นคุณเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาการสื่อก็ อยากจะให้รู้ว่าใช่ไหมคะเขาเขาหลังจากคุยกับเราแล้วนี่เขาสต็อปความคิดที่ไม่อยากอยู่อีกไหมหรือว่าจะจะเลิกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะปัจจัยกระตุ้นอันนี้ไงที่บอกว่าเคยเลิกแล้วก็ ก็มามาเสพมามาเล่นซ้ำอีกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเพื่อนชวนเนี่ย เพื่อนชวนเพื่อน นักเรียนวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย ต้องการเงินมาใช้หนี้ ไหมคะที่บ้านมีอินเทอร์เน็ตห้ามใจไม่อยู่ อินเทอร์เน็ตห้ามใจไม่อยู่ใช่ไหมคะมีโต๊ะบอลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีบ่อนตั้งอยู่ใกล้บ้าน รู้สึกหงุดหงิดกระวนกระวายใจเมื่อไม่ได้เล่นโอ้โหเจ็ดสิบแปดอันนี้ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะ เห็นไหมคะ เจ็ดสิบแปดราย นะคะเพราะฉะนั้นในในเชิงคุณภาพน้องขาในเชิงคุณภาพเนี่ยอยากจะให้ดูว่าเราได้ใช้กระบวนการของมืออาชีพจริงไหม ลองประเมินตัวเองนะคะ นะคะใช้ใช้ประเมินคุณภาพนะคะทักษะอะไรต่างๆประเมินการประเมินดูซิว่าเขาติดยังไงปัจจัยอะไรที่ทำให้เขาติด แล้วมันมีผลยังไงกับเขาบ้าง เหมือนยังไงให้ได้แล้วที่เขาอยากเลิกเนี่ยเขาจะทำยังไง นะคะ การ follow up โอเคนะคะแล้วก็การ report อย่างที่บอก report ต้อง นะ report ก็ให้เข้มหน่อยเขียนให้มัน ไม่รู้ว่ามืออาชีพทำทีนี้อธิบดีจะเอาข้อมูลไปแถลงข่าวอะไรอย่างเงี้ยให้พี่ carry ออกมาเนี่ยมันไม่ได้จริงๆอ่ะ เม้นถ้าถ้า ถ้ามีการพิมพ์อะไรที่มันเราได้ใช้วิทยายุทธอะไรใส่เข้าไปเราเราก็เขียนบ้างอ่ะให้เขารับรู้ว่าเราทำงานอ่ะใช่ไหมส่วนมากเราไม่ค่อยเขียนเขียนสั้นๆให้ support ให้กำลังใจกำลังใจยังไงอ่ะ เหรองั้นเดี๋ยวไปพูดกับ ที โอ ที ให้ถ้าให้ขยายไอ้ไอ้ไอ้ตัวไอ้ตัวไอ้ตัวพิมพ์ อืมก็ไปต้องไปปรับอ่าโอเค รับไปนะแหล่ง refer แหล่งอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะเพราะฉะนั้น เนาะก็นะคะก็คิดเวลาคิดว่าเวลาพอสมควร นะก็คือว่า อยากจะให้เราเนี่ยทำงานเป็นมืออาชีพจริงๆ เป็น counselor หนึ่งสามสองสาม อย่าให้ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เขามาหาที่พี่บ่อยมากนัก <laughs> เพราะฉะนั้นก็จะสายด่วนรัฐบาล โอ้โห โทรไปห่วยไม่ได้เรื่อง พูดจาไม่ดี อ่า อะไรเงี้ย แนะนำให้ไปลงเหว <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบมัน มันไม่ใช่อ่ะ ใช่ไหมฮะ เราก็ไม่ เราก็ไม่ได้ตอบเป็นไง แล้วตอนนั้นเราก็จะหาข้อมูลอธิบาย เราต้องตอบเขานะคะ ไม่ใช่ไม่ เขาจะได้ปิดเคสได้ ไอ้ที่เขาร้องมาเนี่ย เราต้อง พี่ต้องไปดูซิ เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยรู้ไหมว่า ไอ้สิ่งที่น้องทำทั้งหมดเนี่ยมันมีบันทึกนะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันเองสามารถไปเปิดได้นะคะ ถ้าเขารู้ว่า timing ที่โทรมานี่เวลาไหนยังไง เขาเลิกคนไหนหน่วยงานโรงพยาบาลไหนสวนปรุงหรือเปล่าศรีธัญญาหรือเปล่า ณเวลาไหนเนี่ยเราตามได้นะคะ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอย่างหลายๆโรงพยาบาลเนี่ยจะเอาเคสที่บันทึกเนี่ยมาทำ conference เนี่ยดีมากเลย บอกพี่มาถ้าอยากได้ พี่จะให้ ที โอ ที เขาก๊อปปี้เป็นแผ่นให้ แล้วก็น้องก็ไปเปิดแล้วก็ถอดออกมา แต่ไม่ใช่ว่าไปไประบุชื่อคนที่ตรงนั้นนะ ก็ยกตัวอย่างเคสที่มีคุณภาพที่ให้ แล้วก็เอามาเป็น case conference กัน นี่หลายๆโรงพยาบาลขอขอเทป แล้วก็ขอเดือนหนึ่งขอสองเดือนอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ เอามาเป็นดูซิว่าเออน้องๆเราที่อยู่ให้คำปรึกษานี่ มีคุณภาพไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เนี่ยเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นแอดมินเนี่ยรู้ว่ายังไง เห็นไหมคะรู้ว่ายังไง เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องการให้มีการร้องเรียน นะคะ โอเค คิดว่าเวลาเลยอาจารย์วันนิดนึง <laughs> นะคะก็ นะก็วันนี้เริ่มเปิดประเด็นก็เตรียมความพร้อมพวกเราเป็นมืออาชีพนะคะ สายการพนันเข้ามารับมือได้แน่นอน เมื่อเรียนจบสามวันนี้แล้ว <laughs> นะคะ แล้วก็ได้เงินไป เดี๋ยวโอนเงินโอนงบประมาณไปให้ก็ก็ไปขยายต่อในโรงพยาบาลของน้องแล้วกัน นะคะ โอเคนะคะค่ะ ขอบคุณมากค่ะค่ะ